ระหว่างรถน้ำมันพี่แล้วรถไฟฟ้าแล้วก็รถแก๊สเว้ยพี่ว่าอันไหนคุ้มสุดพี่
ไฟฟ้าน้ำมันแก๊ส
ครับ
ถ้าเทียบเป็นตัวเงินใช่ไหม
ใช่พี่
ไฟฟ้าถ้าเทียบเป็นตัวเงินณปัจจุบันนะแต่ตอนนั้นไฟฟ้าตกกิโลละเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
กิโลเมตรละประมาณไม่ถึงบาทด้วยมั้งรองลงมาก็เป็นแก๊สแล้วก็เป็นน้ำมันความคุ้มค่าของเขาแต่ว่าก็ต้องมานั่งแลกหนึ่ง รถไฟฟ้ามันถูกต่อกิโลเมตรถูกจริงแต่ว่า เรื่องของที่น่ากังวลจริงๆคือแบตเตอรี่ เพราะนี่พี่บอกแหละแบตเตอรี่มันคือ มูลค่ามันคือ 80% ของมูลค่ารถทั้งหมดสมมติรถ1ล้านบาทเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ประมาณสักไม่เกิน 800,000 บาทเอางี้ดีกว่าถ้ามันพังอ่ะคุณรับได้ไหมอันนี้คือรถไฟฟ้ารถแก๊สรถติดแก๊สก็คือใช้2ระบบ
ใช่
แก๊สด้วยน้ำมันด้วยซึ่งธรรมดาของรถที่ใช้แก๊สก็คือรถแท็กซี่ถูกไหมที่เขาใช้กันหลักๆก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมัน นะครับเพราะใช้แก๊สเป็นหลักอยู่แล้วน้ำมันใช้สำหรับเวลาสตาร์ทรถมันจะมีหมายเหตุนิดนึงรถใช้แก๊สอ่ะคนที่ใช้ต้องมีความรู้เรื่องรถยนต์พื้นฐานเบื้องต้นด้วยนะ ต้องเช็คระดับน้ำต้องนู่นนี่นั่นคือต้องเช็คให้มันโอเคที่สุดพร้อมใช้งานที่สุด
แล้ว เพราะผมก็ใช้แก๊สไงพี่
<laughs> เป็นไงอ่ะ
มันจะต้องตั้งวาล์วด้วยใช่ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบ
ต้องตั้ง
เราจะ
สมมติใช้สักประมาณสัก100,000 กิโลก็ต้องตั้งวาล์วทิ้งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบางอย่างต้องเปลี่ยนเพราะความร้อนในการสันดาปของเขามันจะแตกต่างกับน้ำมัน นะครับมันเป็นแก๊ส อัดเข้าไปซึ่งความร้อนค่อนข้างสูงอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเรื่องฝาสูบโก่งง่าย
อ่า
ใช่ไหมฝาโก่งง่ายอะไรเงี้ยก็เราใช้แก๊สเนาะก็ต้องไปแลกในส่วนของการเสื่อมสภาพที่ไวกว่าปกติ อามาน้ำมันแน่นอนครับรถสันดาปส่วนใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อใช้น้ำมันในการเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วเขาเรียกว่าเขาจะมีตัวค่าของเขาเลยบอกเลยว่าน้ำมันใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันเกรดไหน 91 95 แก๊สโซฮอล์หรือว่าดีเซลอะไรพวกนี้ใช่ไหมดีเซลหรือไบโอดีเซลได้ ซึ่งเขาพัฒนามาแล้วแล้วเขาวิจัยมาแล้วว่ารถเหมาะกับน้ำมันประเภทไหนนะครับเพราะฉะนั้น มันจะเปลืองหน่อยก็จริงแต่คุณใช้ได้สบายสบายคือรถมันไม่ถ้าหม้อน้ำไม่แห้งจริงนะรถไม่ค่อยพังหรอกพวกนี้ก็ใช้ได้ยาวๆแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางลืมบอกไป รถไฟฟ้าไม่มีน้ำมันเครื่องนะไม่มีน้ำมันเครื่องรถไฟฟ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ต้อง
ใช่
check up ตลอดเวลา check up เรื่องของ ค่าแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่มันความจุมันเท่าไหร่แล้วอะไรก็ต้องมีแล้วก็เรื่องของ air condition ความเย็นต่างๆแล้วก็พวกลมลูกหมากช่วงล่างนะครับก็ต้องเช็คบ้างไม่มีน้ำมันเครื่องน้ำไฟฟ้านะ แก๊สใช้น้ำมันเครื่องเปลืองนิดนึง สมมติถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าใช้กับรถปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 10,000 กิโลต่อการถ่าย1ครั้งใช่ไหมหรือ6เดือน ถ้าใช้แก๊สอยู่ประมาณสัก 5,000 ถึง 8,000 โล หรือประมาณ3เดือนเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งหรือระยะทางอันไหนถึงก่อนเนาะก็จะประมาณนี้ครับ สรุปสั้นๆง่ายๆคือประหยัดสุด คุ้มค่าเงินณปัจจุบันนะ ถ้าไม่ซ่อมแซมเลยไฟฟ้า รองลงมาคือแก๊ส สุดท้ายคือน้ำมันเพราะน้ำมันมันตกลิตรละประมาณ กิโลละ3 บาทอะ2 บาทกว่า3 บาท แต่ถ้าเทียบระยะยาว น้ำมัน ดูแลรักษาง่ายกว่า รถไฟฟ้าง่ายกว่าแก๊สเพราะว่าถ้ารถไฟฟ้าพังทีก็800,000นะครับคุณจ่ายไหวคุณก็จ่ายอะครับ ถ้ารถแก๊สด้วยถ้าคุณใช้แก๊สคุณก็ต้องเผื่อซ่อม อยู่แล้วเพราะมันเสื่อมตามสภาพและเสื่อมได้ไวกว่าปกติแต่รถน้ำมันตามระยะทางเขาเลยเขาเคลมคุณว่า200,000โลคุณก็ใช้ได้ยาว200,000โลเลย เพราะเดี๋ยวนี้มันมีบางค่ายที่ออกรถมือหนึ่งมาแล้วเนี่ยแล้ว เขามี warranty 200,000โล ก็ใช้ตามเขาได้เลยครับ ประมาณนี้